สวัสดีครับ เวน่อม ลัคกี้บันเทิงครับ
ครับ อาทิตย์นี้ชกกับใครครับ
อ่าพยัคฆ์สุรินทร์ครับ
พยัคฆ์สุรินทร์
ไฟป่าครับ
อ๋อ ไฟป่าจอพัทยานะ เราเคยเจอกันไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย แล้วได้ศึกษาเกมการชกเขายังเขาเป็นมวยยังไงครับ
ก็มวยมวยซ้ายเหมือนกันครับมวย
มวยซ้ายเหมือนกันฝีมือเหมือนกัน
ใช่ครับ
เราก็มวยฝีมือเนาะ แล้วการเตรียมตัวเรานี่ประมาณกี่วันครับรอบนี้
โอ้เป็นเดือนเลยครับเดือนกว่าเลย
เดือนกว่าหลังจากหลังจากที่ถอนกับเชิงเอกใช่ไหม
ใช่ครับเออพอดีฝั่งเขาถอนครับ
อ๋อฝั่งนู้นก็ถอนเราก็ซ้อมมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นี่มีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
พอดีพอดีนะ
ครับ
ชกมวยโดยรวมนี่ประมาณกี่ไฟท์ครับ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
หกสิบแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ
ประมาณ ประมาณนั้น
ครับผม เป็นคนจังหวัดอะไรครับผม
สงขลา
สงขลาน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ส่วนสูงโดยประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
อ่ะ ฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเชียร์อาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับอ่าอาทิตย์นี้แจ้งเกิดครับ
อาทิตย์นี้แจ้งเกิดนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้อง